ครุ เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ภายในวัดด้านหน้ากำแพง เป็นที่ตั้งของพระพุทธรูปปางห้ามแก่นจันทน์ ตลาดเช้าวัดทุ่งครุ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ตลาดเช้ามีทั้งอาหารและสินค้ามากมายให้เลือกสรร ทางด้านซ้ายของตลาดเช้าคือศาลาถิ่นสง่า เมื่อเราเดินตรงเข้าไปจะพบกับวิหารหลวงพ่อไกรสร ซึ่งบริเวณโดยรอบประดับด้วยระฆังรอบวิหารนับร้อย วิหารแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญของวัดทุ่งครุ ภายในวิหารประกอบด้วย หล่ออดีตเจ้าอาวาสสองรูป รูปหล่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี และหลวงพ่อไกรสร พระประธานประจำวัดทุ่งครุที่ชาว